สวัสดีค่ะ พี่เอสค่ะ อายุ สี่สิบ ปี ปัจจุบันเป็น makeup artist อยู่ช่องรายการสบายดีทีวีค่ะ แล้วก็มีเออร้าน wedding studio ชื่อร้าน Love Studio อยู่สี่แยกลำสาลีด้วยนะคะ
ค่ะพี่เอสมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะก่อนหน้านี้
อ๋อ โดยอายุนะคะ เพชรอายุขนาดนี้แล้วปัญหาสุขภาพของเพชรก็คือว่าตื่นตอนเช้าๆเพชรตื่นตีห้าทุกวันนะคะ เพื่อทำมาทำรายการ ตื่นมาก็จะมึนหัวมากเลยนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายซึ่งโดยอายุอะนะคะ
อืมแล้วพี่เอสเคยทานอะไรมาบ้างก่อนหน้านี้คะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยทานมาบ้าง แต่ก็ว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้เห็นผลเท่าที่ควร ทีนี้พอเราอยู่ในแวดวงตรงนี้นะคะ เราจะกินต่อดีไหม หรืออะไรดีหรือเปล่า ก็ปรากฏว่ามีคนแนะนำดีฟิกให้พี่เอสได้รู้จัก พี่เอสก็เลยลองรับประทานดูได้ผลตอบรับดีเลยค่ะ
ค่ะกินแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ครั้งแรกๆเนี่ยที่เพชรกินนะคะ เออก็รู้สึกดีขึ้นภายในสักประมาณ สาม วันแรกเลยค่ะ รู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเราเนี่ยไม่ เวียนหัวเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ระบบขับถ่ายของเราก็ดีขึ้นภายในวันแรกเลยล่ะค่ะ
อืมกินยังไงคะพี่เอส
พี่เอสรับประทานเช้า สอง เม็ดเลย ตื่นขึ้นมาปุ๊บกินเลยท้องว่างๆ เพราะว่าร่างกายเราจะดูดซึมสารอาหารจากตัวของผลิตภัณฑ์ได้ดีค่ะ
อืมตอนนี้ผ่านมากี่เดือนแล้วคะที่กิน
พี่เอสกินมาแล้วประมาณเข้าเดือนที่หกแล้วค่ะ กินรับประทานอย่างต่อเนื่อง จากสาม
ค่ะ
เดือนแรกพี่เอสรับประทานวันละสองเม็ด แต่ปัจจุบันพี่เอสลดเหลือแค่วันละหนึ่งเม็ดตอนเช้าก่อนหลังตื่นนอนเลยค่ะ
ค่ะโดยรวมคือหกเดือนผ่านไปมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรบ้างคะ
อ๋อ ความเปลี่ยนแปลงของเพชรก็คือว่าหนึ่ง พี่เอสน้ำหนักลดลง ซึ่งโอเคดีมากเลยในส่วนตรงนี้เพราะว่าพี่เอสอายุขนาดนี้แล้วนะคะ จากเมษาพี่เอสน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโล จนณตอนนี้เนี่ยพี่เอสน้ำหนักเหลือแค่ หกสิบสี่ เองค่ะ ตื่นเช้ามาก็ไม่เวียนหัวระบบขับถ่ายดีขึ้นค่ะ
นี่คือผลโดยรวมอยากบอกอะไรบ้างคะ
ก็อยากจะบอกว่าดีฟิกเนี่ยดีสมชื่อจริงๆค่ะ พี่เอส confirm